สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องของงานบ้าน สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้กันค่ะ การจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ที่ใกล้ตัวเลยยกตัวอย่างเช่น เสื้อผ้า โต๊ะเขียนหนังสือ และกระเป๋านักเรียนที่ใช้อย่างเป็นประจำ เราควรจัดเป็นหมวดหมู่ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสะดวกต่อการหยิบใช้งาน ควรทำอย่างเป็นกระบวนการ เพื่อให้มีการทำงานมีประสิทธิภาพ เป็นการประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ผลงานที่ได้จะมีคุณภาพ ซึ่งกระบวนการทำงานนะคะ จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ทำการวางแผนก่อน เป็นการกำหนดเป้าหมายในการทำงาน และกำหนดขั้นตอนการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย สอง ปฏิบัติงานตามแผนค่ะ ก็ทำตามที่เราวางแผนไว้เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สาม ประเมินผลการทำงาน เพื่อเป็นการตรวจดูว่าผลงานสำเร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ ถ้ามีข้อบกพร่องตรงไหนจะได้ปรับปรุงนะคะ ต่อมาเรื่องการจัดตู้เสื้อผ้าค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวเลย นักเรียนลองหันไปดูตู้เสื้อผ้าของตัวเองดูสิคะ ว่าเป็นระเบียบเหมือนในรูปหรือเปล่า อ่า การจัดตู้เสื้อผ้าให้เป็นหมวดหมู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้มันเรียบร้อยหยิบใช้ได้สะดวก จะมีกระบวนการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วางแผนก่อน อ่า กำหนดว่าเราจะจัดตู้เสื้อผ้า กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้า สอง ปฏิบัติตามแผนที่เราวางไว้ และ สาม ค่ะ ทำการประเมินผลการทำงาน วิธีการจัดตู้เสื้อผ้าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือวางแผนนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดตู้เสื้อผ้าเพื่อให้เสื้อผ้าเป็นระเบียบ หยิบใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้สะดวกขึ้น หนึ่งจุดสอง กำหนดวิธีการจัดตู้เสื้อผ้า แยกประเภทก่อน จากนั้นรีดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย และใส่ไม้แขวนที่เตรียมไว้สำหรับเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด ก็พับเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่จะพับและรีดก็ให้แขวนไว้เป็นหมวดหมู่ค่ะ แยกเสื้อแยกกางเกง และเสื้อผ้าตัวไหนที่ไม่ค่อยได้สวมใส่นะคะ ก็ควรเก็บไว้ด้านในของตู้เสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าที่สวมใส่บ่อยๆ ก็ควรวางไว้ใกล้ๆ เพื่อให้สะดวกต่อการหยิบใช้นะคะ เหมือนดังในรูปเลย สอง ปฏิบัติงานตามแผนค่ะ ก็คือจัดเก็บเสื้อผ้าตามที่เราวางแผนไว้ และขั้นตอนที่สามค่ะ ก็คือการประเมินผลการทำงาน ดูว่าตู้เสื้อผ้าที่เราจัดเก็บนั้นเป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกต่อการหยิบใช้หรือไม่ ถ้ายังก็ควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องใกล้ตัวอีกหนึ่งเรื่อง คือการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนั่นเอง ควรวางให้มีพื้นที่เพียงพอต่อการใช้งาน และเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบใช้งานได้อย่างสะดวก ฉะนั้นการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ก็จะมีกระบวนการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วางแผนการทำงาน ก็คือกำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือก่อน กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ สอง ปฏิบัติงานตามแผน และ สาม ประเมินผลการทำงานค่ะ มาดูขั้นตอนค่ะในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือวางแผนการทำงาน หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ เพื่อให้เป็นระเบียบ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการใช้งาน สะดวกต่อการหยิบใช้งานและเก็บสิ่งของบนโต๊ะเขียนหนังสือ และเพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด หนึ่งจุดสอง กำหนดวิธีการจัดโต๊ะเขียนหนังสือ ก็คือทำการแยกประเภทสิ่งของ วางหนังสือเรียงจากสูงไปต่ำ หันสันหนังสือออกด้านนอก โดยมีที่คั่นหนังสือกั้นหนังสือไว้เพื่อไม่ให้ล้มนะคะ ส่วนสมุดให้วางซ้อนกันให้เรียบร้อย และดินสอปากกาไม้บรรทัดนำมารวมวางในภาชนะที่หยิบใช้ได้อย่างสะดวกนะคะ อย่าลืมว่าดินสอนั้นมันมีปลายแหลมคมอยู่นะคะ ต้องเอาใส่ในกระปุกหรือกล่องที่ ป้องกันอันตรายได้ สอง ปฏิบัติงานตามแผนค่ะ ก็คือจัดโต๊ะเขียนหนังสือตามที่เราวางแผนไว้ สุดท้าย สาม ค่ะ ประเมินผลการดำเนินงาน ว่าโต๊ะที่เราจัดนั้นเป็นระเบียบหรือไม่ มีพื้นที่เพียงพอใช้งานหรือไม่ หยิบใช้ได้สะดวกหรือไม่ ถ้ายังไม่นะคะ ยังไม่เรียบร้อย ก็ทำการปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องใกล้ตัวเลยค่ะ นั่นก็คือการจัดกระเป๋านักเรียน อ่า การจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียนและแยกประเภทให้เป็นระเบียบ จะทำให้กระเป๋าเราไม่หนักจนเกินไป และหยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้ง่าย และที่สำคัญค่ะ มันจะไม่สูญหายนะคะ มาดูขั้นตอนการจัดกระเป๋านักเรียนค่ะ หนึ่ง วางแผนการทำงานก่อน ก็คือให้ทำการกำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน กำหนดวิธีการจัดกระเป๋านักเรียน สอง ปฏิบัติงานตามแผนที่เราวางไว้ และ สาม ค่ะ ประเมินผลการทำงาน การจัดกระเป๋านักเรียนค่ะ มีลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ เราต้องทำการวางแผนการทำงานก่อน นั่นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน อ่า เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้กระเป๋าหนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียน ครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อหยิบใช้ได้สะดวกและเก็บได้ง่าย และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือป้องกันการสูญหาย หนึ่งจุดสอง กำหนดวิธีการจัดกระเป๋านักเรียน อันดับแรกค่ะนักเรียนต้องดูตารางเรียนประจำวันว่ามีวิชาอะไรบ้าง จากนั้นเตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียนของแต่ละวัน และจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้ครบพร้อมใช้งาน โดยแยกประเภทหนังสือสมุดและอุปกรณ์การเรียน จากนั้นเอาทุกอย่างใส่กระเป๋าแยกเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อย สอง ปฏิบัติตามแผนที่จัดไว้และ สาม สุดท้ายค่ะ ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูว่าเราจัดเก็บเรียบร้อยหรือไม่ ถ้าไม่เราก็ปรับปรุงแก้ไขทันทีนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดหลังเรียนเรื่องการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ โดยที่ให้นักเรียนเลือกการจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้มาหนึ่งอย่าง พร้อมทั้งอธิบายขั้นตอนการจัดเก็บมาให้เรียบร้อยนะคะ แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถเขียนลงไปในสมุดได้เลย สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ